ฉันจะไม่ทำ genocide ถ้าหากนายสัญญาอะไรบางอย่าง ฉันนึกคำสัญญาดีๆออกแล้วล่ะ ถ้านายฆ่าตัวตายแล้วก็ทุกคนจะปลอดภัย ทุกคนจะโอเคพาเพรัสรอด จะสัญญาไหมล่ะ
ฉฉันสัญญา
ลาก่อนนะ แซน
ซาน ซานตื่นสิพี่ชาย
พอพอไพลัส
ซาน ฉัน ฉันจะช่วยนายเอง ได้โปรดอย่าตายเลยนะ
พับทุกๆอย่างจะโอเค
สซาน
พับฉฉันรักนาย ฉันรักนายมากๆเลยนะ
ฉฉันก็รักนายเหมือนกัน
เจ้าโง่ ฉันโกหก